เคยไหมคะ อยู่ในบ้านหลังเดิม แต่กลับรู้สึกเหมือนชีวิตมันอึดอัด เหนื่อยง่าย ใจห่อเหี่ยว ไม่มีพลังจะลุกขึ้นทำอะไร ทำที่เราก็พยายามทำดี ขยัน อดทนแล้วทุกอย่าง แต่พออยู่ในบ้าน อยู่ในห้องเดิมๆ กลับมีอะไรบางอย่างที่มันถ่วงความรู้สึกเราอยู่ตลอด เหมือนมีเงาอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่มันคอยฉุดใจเราไว้ หลายคนไม่เคยรู้ว่าบางอย่างที่เราเก็บไว้ในบ้านนานเกินไป มันไม่ใช่แค่ของที่ไร้ประโยชน์ แต่มันคือพลังงานลบที่ค่อยๆซึมซับ สะสม และส่งผลร้ายกับทั้งใจเรา และโชคชะตาในบ้านนั้นอย่างไม่รู้ตัว วันนี้ธรรมฟังสบายจะชวนคุณมาสำรวจบ้าน ไม่ใช่แค่ดูว่าบ้านรกหรือสะอาด แต่ชวนสำรวจสิ่งที่เราเก็บไว้โดยไม่รู้ตัว บางสิ่งที่ยิ่งเก็บ ยิ่งจน บางสิ่งที่ยิ่งเก็บ ยิ่งเจ็บ บางสิ่งที่ไม่เคยมีประโยชน์กับใจเลยแม้แต่นิดเดียว และท้ายที่สุดเราจะได้เข้าใจว่า บางครั้งการปล่อยวางไม่ใช่แค่ทางใจ แต่มันเริ่มจากการปล่อยของบางอย่างออกจากชีวิต เรามาเริ่มต้นพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนที่หนึ่งพลังงานในบ้าน พลังงานในใจ บ้านที่เราอยู่ทุกวันไม่ใช่แค่ก้อนอิฐ ก้อนปูน แต่มันคือสนามพลังงานที่เราสร้างขึ้นทุกวัน เวลาเราเครียด พลังงานลบจะกระจาย เวลาเรายิ้ม หัวเราะ เบิกบาน พลังงานบวกจะเต็มบ้าน และรู้ไหมคะว่า ของบางอย่างที่เราเก็บไว้ในบ้าน ก็เป็นตัวดูดหรือผลักพลังงานได้เหมือนกัน เช่น ของที่แตกหักพังใช้งานไม่ได้ ของเก่าเก็บที่ไม่มีใครแตะมาหลายปี ของจากคนที่มีความทรงจำแย่ๆ ภาพถ่ายหรือของของคนที่จากไปด้วยความเศร้า หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเก่าๆที่เราร้องไห้ใส่มันอยู่หลายคืน ของพวกนี้แม้จะวางเฉยๆ ไม่ขยับ แต่มันเก็บพลังงานไว้ในตัวมันเอง และพลังงานนั้นมันไม่ได้หายไปไหน มันซึมซับอยู่ในอากาศ อยู่ในบรรยากาศ จนกลายเป็นสิ่งที่บ้านไม่สดใส และใจของคนในบ้านก็ค่อยๆเหนื่อยล้าไปด้วย ใครที่พอมีเวลาลองกลับบ้านไปมองรอบๆสักนิดนะคะ แล้วถามใจตัวเองว่า ของสิ่งนี้ฉันเก็บไว้เพราะยังรัก หรือแค่ยังวางไม่ลง ส่วนที่สอง ห้าของในบ้านที่ไม่ควรเก็บไว้นาน แม้จะรักหรือเสียดายแค่ไหน ข้อที่หนึ่ง ของที่แตกหักเสียหายแต่ยังวางไว้ เช่น กระจกบิ่น แจกันแตก ถ้วยชามร้าว ของที่ไม่สมบูรณ์มักสะท้อนความรู้สึกขาดในใจเจ้าของบ้าน ฮวงจุ้ยและธรรมะต่างก็เห็นตรงกันว่า ของที่หัก ร้าว แตก มักสะสมพลังงานค้างค้าง เหมือนใจที่มีรอยร้าวอยู่ตลอด คนที่บ้านมีของแบบนี้เยอะ มักรู้สึกไม่เต็ม ไม่พอ ไม่สบาย มีเรื่องหงุดหงิดเล็กๆ น้อยๆ ซ้ำซาก ชีวิตไม่คล่องตัวนัก การทิ้งของที่เสียหายจึงไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาด แต่คือการปล่อยของเก่าเพื่อให้ของใหม่เข้ามา ข้อที่สอง เสื้อผ้าหรือสิ่งของของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยเฉพาะหากเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหัน ไม่ได้จากไปอย่างสงบ พลังงานเศร้า เสียดาย ความยึดติด จะฝังแน่นอยู่ในของเหล่านั้น ธรรมะสอนว่า ความตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่การยึดกับความตายนั่นแหละที่ทำให้เราทุกข์ คนจำนวนมากเก็บของของคนตายไว้นานหลายปี โดยไม่กล้าแตะ เพราะกลัวลืม แต่จริงๆ คือยังไม่กล้าวาง การจัดการสิ่งของเหล่านี้จึงเป็นการบอกรักที่แท้จริง เพราะเราไม่ได้ทิ้งเขา แต่เรากำลังเคารพการเดินทางของเขา และเลือกจะอยู่เป็นอย่างสงบ ข้อที่สาม ของที่มีความทรงจำแย่ๆติดอยู่ บางครั้งของสิ่งหนึ่งอาจไม่พัง อาจไม่เสีย อาจยังใช้งานได้ แต่มันมีเรื่องราวที่ทำให้ใจเราหดหู่ทุกครั้งที่เห็น เช่น แหวนที่ได้จากคนรักเก่า ของขวัญที่เคยได้ในช่วงเวลาทุกข์ รูปถ่ายวันที่เราเสียใจ หรือแม้แต่เสื้อที่ใส่ในวันที่โดนหักหลัง ของแบบนี้ถึงจะดูเหมือนแค่ของ แต่มันเก็บพลังงานความทรงจำเอาไว้ คนที่เก็บของแบบนี้ไว้เยอะๆ มักไม่รู้ตัวว่าเราเหมือนเปิดประตูเชิญความเศร้าเข้ามาในบ้านอยู่เรื่อยๆ ธรรมะสอนว่าใจเราเหมือนจานเปล่า ยิ่งใส่ความทุกข์ไว้มาก จานนั้นยิ่งหนัก จะใส่สิ่งใหม่ๆที่ดีต่อใจก็ใส่ไม่ลง การเก็บของที่มีแต่ความทรงจำลบ คือการยึดติดกับอดีต และปิดโอกาสไม่ให้ความสุขใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ข้อที่สี่ ของจากคนที่มีพลังงานไม่ดี บางคนเคยได้รับของจากผู้มีเจตนาไม่ดี ของจากคนที่เราไม่สบายใจ ของจากคนที่มีปัญหากับเรา หรือแม้แต่ของที่ได้มาด้วยน้ำตา ของเหล่านี้แม้จะสวย มีค่า หรือใช้งานได้ดี แต่ถ้าทุกครั้งที่มอง แล้วใจรู้สึกหม่น เศร้า กังวล นั่นแปลว่ามันไม่ได้เสริมพลังให้ชีวิตเลย ธรรมะไม่ได้บอกให้เราระแวง แต่สอนให้เรารู้ทัน และรู้ว่าอะไรทำให้ใจสงบ อะไรทำให้ใจเป็นทุกข์ ของบางอย่างหากได้มาด้วยน้ำใจ จิตเราจะสว่าง แต่หากได้มาด้วยแรงบีบคั้น ความเกลียด ความโกรธ แม้จะเป็นของดี แต่ใจเราจะหมอง พลังของผู้ให้ส่งต่อมาอย่างผู้รับ ของที่มาจากคนที่มีเจตนาร้าย บางครั้งจึงส่งผลเป็นพลังงานลบที่แทรกซึมโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ ห้า ของที่ไม่ใช่ของเราแต่ไม่คืน ไม่ปล่อย ข้อนี้หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง เช่น ยืมหนังสือเพื่อนแล้วไม่คืน ได้ของที่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ได้อนุญาต หรือแม้แต่เก็บของคนอื่นไว้โดยไม่บอกเขา แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ธรรมะสอนว่าของที่ไม่ใช่ของเรา หากเรายึดไว้โดยไม่คืน เท่ากับเราเก็บกรรมในรูปแบบหนึ่งไว้ในบ้าน มันเหมือนเป็นพลังงานแทรกที่ขัดกับสัจธรรมของความถูกต้อง ของแบบนี้ไม่ว่าจะมากหรือน้อย มันเป็นน้ำหนักทางใจอย่างแท้จริง บางบ้านอาจเจอปัญหาการเงินไม่คล่อง ชีวิตติดขัดไม่รู้สาเหตุ ลองทบทวนดูค่ะ มีอะไรที่ไม่ใช่ของเรา แต่เรายังเก็บไว้ด้วยความเสียดายหรือเปล่า ส่วนที่ สาม สิ่งที่ไม่ควรเก็บ ไม่ใช่แค่ในบ้าน แต่ในใจ เราอาจพอรู้แล้วว่า ของบางอย่างที่เก็บไว้ในบ้าน มันถ่วงพลังชีวิต แต่รู้ไหมคะว่า ของในใจยิ่งเก็บ ยิ่งอันตรายยิ่งกว่า ของในใจคืออะไร มันคือความคิด ความรู้สึก ความทรงจำบางอย่าง ที่เรากอดไว้แน่น โดยไม่รู้ว่า ยิ่งกอด ยิ่งเหนื่อย ยิ่งแบก ยิ่งทุกข์ วันนี้ธรรมฟังสบาย ขอชวนคุณสำรวจใจของตัวเองไปพร้อมกันค่ะ ความแค้น ความแค้นคือไฟที่เผาใจเรา ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ คนที่มีความแค้นในใจ มักเป็นคนที่ไม่มีความสงบ แม้จะยิ้มอยู่ภายนอก ความแค้นไม่เคยทำให้ใครรวยขึ้น ไม่เคยทำให้บ้านอบอุ่น แต่กลับดูดพลังใจ ดูดเวลาชีวิต และบั่นทอนคุณค่าเป็นมนุษย์อย่างเงียบๆ ธรรมะจึงสอนเรื่องการให้อภัย ไม่ใช่เพื่อยกโทษให้คนผิด แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่มองไม่เห็น ขอความกลัว บางคนไม่ได้กลัวสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่กลัวในใจตลอดเวลา กลัวอนาคต กลัวความจน กลัวล้มเหลว กลัวไม่ได้รับการยอมรับ กลัวว่าเราจะไม่ดีพอ ความกลัวเหมือนขยะที่กองอยู่ในบ้านใจ ทำให้เราไม่กล้าก้าว ไม่กล้าฝัน ไม่กล้ารัก คนที่เก็บความกลัวไว้มาก จิตจะเหนื่อย บ้านใจจะอึดอัด การปล่อยความกลัวไม่ใช่การปฏิเสธปัญหา แต่คือการเปิดใจรับสัจธรรม ว่าทุกสิ่งไม่แน่นอน และทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อผ่านไป ขอความยึดติด ธรรมะสอนว่าของรักที่สุดก็จากได้เร็วที่สุด แต่ใจมนุษย์เรามักยึด ยึดความสัมพันธ์ ยึดสถานะ ยึดความสำเร็จ ยึดภาพลักษณ์ ยึดอดีตที่ไม่เคยกลับมา ยิ่งยึด ยิ่งกลัวเสีย ยิ่งกลัวเสีย ยิ่งไม่มีความสุขกับปัจจุบัน การวางบางสิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกอิสรภาพของใจ เมื่อใจวางเราจะเบา เมื่อใจเบา ความสุขก็กลับมา ส่วนที่ สี่ ธรรมะของการปล่อยวางในชีวิตจริง การปล่อยวาง หลายคนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคนหมดหวัง หรือคนที่ยอมแพ้ชีวิต แต่จริงๆ แล้ว การปล่อยวางคือการวางอย่างมีปัญญา และคือหนทางเดียวที่ทำให้ใจเรามีที่ว่างพอจะรับสิ่งดีใหม่ๆ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราถือของหนักไว้ในสองมือ เราจะไม่มีทางรับอะไรใหม่ได้เลย ไม่ว่าจะของที่มีค่าบ้าแค่ไหนก็ตาม ในชีวิตจริงก็เช่นกัน ใจที่ไม่ว่าง ใจที่ยึดแน่นเกินไป คือใจที่ไม่มีพื้นที่ให้ความสุขแทรกเข้าไปได้เลย วาง ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเข้าใจ บางคนกลัวการวาง เพราะคิดว่ามันคือการลืม แต่แท้จริงแล้ว การวางคือการเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนมีหน้าที่ของมัน ของบางอย่างเข้ามาเพื่อให้เราเรียนรู้ คนบางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักคำว่าไม่ใช่ ความเจ็บบางอย่างเกิดขึ้น เพื่อเปิดประตูสู่ปัญญา เมื่อหน้าที่ของสิ่งนั้นจบลง เราจึงวาง วางอย่างเข้าใจ ไม่ใช่วางเพราะเบื่อหรือบีบบังคับ การวางด้วยปัญญาจะทำให้ใจเรานุ่ม และไม่รู้สึกผิดเลย ปล่อยวาง ไม่ใช่ทิ้ง แต่คือคืน ในทางธรรม การวางไม่เท่ากับการทิ้ง แต่คือการคืนสิ่งที่เราเคยยืมมา ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายนี้เราก็ต้องคืนให้โลกในวันหนึ่ง เรายืมสิ่งต่างๆมาใช่ไหมคะ เงินทอง ชื่อเสียง ความสัมพันธ์ บทบาทหน้าที่ แม้แต่ความทุกข์บางเรื่องก็เป็นของที่ชั่วคราว เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืน หากไม่คืนด้วยใจ ชีวิตจะบีบบังคับให้เราคืนด้วยความเจ็บ การวางด้วยใจที่รู้ทัน จึงเป็นทางเลือกที่สงบและเบาที่สุดแล้ว วิธีฝึก ปล่อยวางทีละน้อย บางคนบอกว่า ใจไม่แข็งพอจะวางอะไรได้เลย เข้าใจค่ะ เราไม่ต้องวางทันทีทั้งชีวิตก็ได้ แต่เราสามารถเริ่มฝึกวางกับสิ่งเล็กๆก่อนได้ เริ่มจากสิ่งของเล็กๆในบ้าน ของที่ไม่ได้ใช้งาน ของที่ทำให้ใจหดหู่ เริ่มวางทีละชิ้น วันละนิด ฝึกปล่อยคำพูดที่ไม่ได้พูดออกไป ใจเราบางทีแน่นเพราะไม่ได้พูด ลองเขียนระบาย หรือเล่าให้ธรรมะฟังในใจ แค่ยอมรับว่ามีความรู้สึกนั้นก็เบาลงได้แล้ว ปล่อยวันเก่าๆที่ทำให้ใจเราหนัก วันนี้คือวันใหม่ ไม่จำเป็นต้องแบกเมื่อวานมาเดินซ้ำ เลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่ส่งพลังให้เรา บ้านควรเป็นที่พัก ไม่ใช่ที่ระบายความเจ็บ ใจเราก็ควรเช่นกัน ส่วนที่ ห้า สรุปซึ้งๆ ที่อยากฝากใจไว้ก่อนจบคลิป เราอาจไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในชีวิต แต่เราสามารถเลือกได้ว่า จะเก็บอะไรไว้ในบ้าน และจะเก็บอะไรไว้ในใจ บางครั้ง ความจนไม่ได้เกิดจากไม่มีเงิน แต่มันคือความแน่น ความอึดอัด ความหวง ที่เรากอดไว้แน่นเกินไป จนพลังชีวิตไหลเข้ามาไม่ได้ บางครั้ง ความเจ็บไม่ได้เกิดจากใครทำ แต่มาจากการที่เราไม่ยอมวางอดีตบางเรื่องลงสักที บ้านที่ดีไม่ใช่บ้านที่ใหญ่ แต่คือบ้านที่ใจเบา ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์ แต่คือชีวิตที่รู้ว่า อะไรควรเก็บ อะไรควรวาง และอะไรควรปล่อยให้ไป หากคุณกำลังเหนื่อย อาจไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่อาจเป็นเพราะคุณแบกมากเกินไป ขอให้คลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นให้คุณวาง แม้จะวางได้เพียงนิดเดียว ก็ถือว่าเป็นชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ต่อหัวใจแล้วค่ะ ขอให้บ้านของคุณเป็นบ้านที่สะอาดทั้งภายนอกและภายใน บ้านที่มีแสง มีลมหายใจแห่งธรรม บ้านที่ใจคุณอยากกลับมานั่งเงียบๆทุกวัน และที่สำคัญ บ้านที่ไม่มีของที่ไม่ควรเก็บอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ ธรรมฟังสบาย อยู่ตรงนี้เสมอ ในวันที่คุณต้องการที่พักใจ